เปลี่ยนเครื่องกันขนาดก็เลยช้าไป2 ชั่วโมง เลยล่นระยะเวลาหมดไปไหนก็เลยอวยอวยอวย มันแมลงก็มีนัดต่อกันที่กรุงเทพก็เลยต้อง มาแอวหา ก็ ขอเป็นกำลังใจนะครับ ต้องตกใจ เพราะว่า หมู่เขาคนไทยเขามาละกัน โดยเฉพาะ ผมคนเมืองด้วยกันเนาะ ก็เลยต้อง ผลักดันช่วยเหลือกันเต็มที่นะครับ ไม่ต้องกังวลเนอะ อดทนเอากี่วันก็ได้ นะครับก่อนตั้งหลังผม ไม่ได้ไปเยี่ยมเตื้อก่อนแต่ว่าอันของที่ซื้อเอามาฝากให้ฝากทุกคนเนอะ นะครับเดี๋ยวเขาจะไปฮับกันเนอะฝากทุกคน นะครับขอคือปลอดภัยนะ ปลอดภัยฟังประมาณเนอะฝนมันยังมาหยุดแน่เตือน นะครับ ขอให้ปลอดภัยทุกคนแล้วดูแลตัวเองดีๆ เรื่องไข้หวัดอย่างพวกนี้นะอากาศมันเปลี่ยนนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
อ่า ถ่าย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 
แล้วอยู่ไกลก็ อยู่ในตับเต่านี่ครับ
ค่ะ
อยู่แถวนี้หมดเนาะ
โอ้โทษโทษโทษ
อยู่ตับเต่าหมดกัน
เดี๋ยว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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
ปีนี้อายุเท่าไหร่
ได้ได้ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงตัวเล็กถอยลูก ได้ค่ะเดี๋ยวกำลังถอยค่ะกำลังถอยค่ะกำลังถอยก่อนถอยก่อนนะคะ ตอนนี้คุณทักษิณ ชินวัตรนะคะอดีตรัฐมนตรีอยู่ที่ตำบลตับเต่าอำเภอเทิงจังหวัดค่ะค่ะค่ะ
สวัสดีได้อยู่ที่ไหนปีนี้ แม่น่ะ
ค่ะค่ะพี่
ไปที่หลังเดี๋ยว รถสองคันเลย แล้วมีประกันก่อน เดี๋ยว จะให้เพื่อนมา ปั้นใช่ทางรัฐบาลไปจะดู บอกได้รับรายงานแล้ว ได้รับรายงานแล้ว
อะให้อะไรอ่ะลูก <laughs> ให้จดหมายเหรอคะ
โอ้
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ตอนนี้ค่ะอดีตนายกทักษิณนะคะ ก็พบปะกับพี่น้องผู้ประสบภัยที่ตำบลตับเต่าอำเภอเทิงนะคะ ค่ะ
พี่น้องครับ พี่น้อง ตำบลตับเต่าที่เคารพรักครับวันนี้เขาดีอกดีใจ ที่ทางอดีต รัฐมนตรี ดร.ทักษิณ ชินวัตรนายกในดวงใจของเขา มาหันสภาพที่แท้จริงมาครับ ว่าจากการที่เขา ตั้งนี่นั่น
ไงบ้างดีใจก่อน
มาสาหัส
ดีใจมากๆดีใจสุดขีดนายกคนเดิมมาแล้ว
นะ
คิดถึงก่อน
วันนี้ท่านได้มาหู้มาหันแล้วครับจาก การดำเนินการของสส องค์ ขอเสียง มือ กำลังใจ อดีตนายกคนเดิม บ้านเฮาครับทักษิณ เฮาฮักทักษิณเฮาฮักษิณพี่น้องครับดังๆครับคนนี้ครับที่จะมาแก้ผลแก้น้ำของเราทักษิณชินวัตรครับ
นายกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ความเชื่อมั่นที่เขามีต่อตัวท่าน
มารอน้ำเปียกนิดนึงค่ะ
นะครับที่ผ่านมานั้น
ดีค่ะค่ะ
เราได้
ค่ะมารอค่ะมารอค่ะ
ผิดหวัง
ค่ะ
ผอมลงนี่เนี่ย
นิดนึงเป็นไม่สบายนิดหน่อยค่ะ
ไป
ทดสอบ อีกครั้งนี้
โอ้ไม่มีค่ะ
ท่านได้มาหารสภาแท้จริงแล้วครับ
ไม่มีค่ะนายก ค่ะ
กำลังใจหมู่เฮาแล้วพี่น้องมั่นใจได้ครับว่าปัญหาของท่าน
ไปเดี๋ยว ไปจุดเลย ไปมาเยี่ยม
จะได้
มาเยี่ยม
อันเดียว โดย ดร.เทิดชาติไกรพงศ์
ให้กำลังใจพี่น้องวันนี้
จะเป็นผู้ประสานงานกับพี่น้องเราเป็นสสในเขตวันนี้ครับ
ค่ะค่ะ
พบกับท่านสสเดชา ท่านอดีตนายก ท่านสสวิเทศเที่ยวมาท่านรอง วันนี้ให้กำลังใจกับพี่น้องชาวตับเต่านะครับ มากันอย่างล้นหลาม
โอเค
และของเราวันนี้
ไป
ท่านครับ อิเตใจเตย
พอแล้ว
ครับแล้วก็อายุครับอายุรุ่นพี่ผมสามัคคียาคมท่านสสยงยุทธนะครับ
โอ้ยไหน อาชีวะ
ครับขอ
ต้องห่างๆเลยครับลุงเข้าไป
ครับต้องขอกราบ
ไปตรงไปตรงไป ดูหลังให้ผมด้วยพี่ดูหลังผมด้วยโอเค ซ้ายซ้ายโอเคครับ
ทดสอบครับต้องขอกราบขอบพระคุณท่านยงยุทธ ติยภรัตน์ครับ ที่ได้ ร่วม ขบวนในวันนี้ครับได้ร่วมให้กำลังใจ
ถอยครับ
และสสในเป็นผู้นี้ของจังหวัดเชียงรายหลายต่อหลายท่านครับขอบคุณนะครับขอเอาเป็นอนุญาตให้ที่คนสามารถเป็นได้รับและวันนี้ตื้นตันใจครับทางสสพรรคเพื่อไทยมาหากันแล้ว
โฆษกพรรคให้สัมภาษณ์ยัง
ดีใจครับ
รองโฆษก
ดีใจพี่น้องครับพบ
หนุ่มอะ
อ๋อยัง
เลยนะครับ
ให้เลยไหม
เลยค่ะ
ใจ
ใช่ค่ะ โอ้วันนี้ได้มาเยี่ยมเชียงรายน่าจะ
ยงยุทธจะมาพิจารณา
ก็ในรอบโอเคค่ะ
รถ กิโล นะครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ
ที่อยู่กันที่ชุมชน
สวัสดีค่ะ
อยู่กันที่ชุมชนที่ป้าของโล
โอเคพี่ว่าใช่ยำขอเข้า โอเคค่ะยำขอเข้านิดนึง
ก็ประมาณพันกว่าคนครับ ที่ตัวออกมาได้ประเทศ นะครับที่ผ่านมาท่านก็ถึงแม้ว่านักประเดี๋ยวนี้อาจจะ พอได้รับความอุ่นใจและนักแต่นักพรนักเป็นเบายังค้างใจได้เขามีต่อสอในพื้นที่ที่จะคอยมารับเรื่องพี่น้องครับท่านเทพชาติเทพงศ์บอกว่าเดี๋ยวเอาพื้นที่ทุกพื้นที่วันแรกที่มานั่นส่งลูกมาแล้วครับเลขาเข้าพื้นที่นะครับเดี๋ยวจะเข้าไปทางปักชา
เก่งเก่ง เก่งมาก
คงจะได้ข่าวว่าต้องนั่งเรือไปนะครับของพี่น้องทุกคนมีความสุขตามอัตภาพขอเข้าสู่ในสภาวะปกติ ตามที่จะเป็นได้ต้องทำให้เป็นปกติได้ต้องดูวัคซีนของเองได้ครับพี่น้องครับขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกท่านครับขอบคุณพี่น้องกันเลย ในส่วนของนี่นะครับเดี๋ยวจะมีทีมงานนะครับขอบคุณครับ
สามนะ
ท่านครับวันนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้
ก
อะ
็คือชาวบ้าน
โจไม่อยู่ไหน
บาง
แป๊บนึงแป๊บนึง
คนที่อยู่แถวเนี้ยบ้านหายไปหลังๆแล้วก็บางคนเมื่อกี้บอกว่ารถ2 คันไปด้วย
ไม่อะโจ
อาจจะเป็นเพราะว่า ดินที่มันถูก ใช้เพาะปลูกเยอะแล้วมันไม่มีที่คุมดินยึดดิน ก็เลยทำให้เวลาฝนตกหนักๆมาก็เลยชะ
โจ
หนักหน่อย แล้วแต่วันนี้ฝนเยอะฝนเยอะจริงๆ ที่ทำให้น้ำพัดเอาบ้านเรือนพังหมด นะครับก็คง
ช่วยเอาไมค์ท่านคะขอไมค์ช่องสามขอไมค์ช่องสามก่อน
จะไป
แป๊บนึง
เล่าให้รัฐบาลฟัง เพื่อเขาจะได้เข้าใจปัญหาที่แท้จริงแล้วมาช่วยกันเยียวยาแต่ว่าสสเขาก็รายงานไปแล้วนะครับ ก็คงต้องเยียวยากันพอสมควรที่เดียว
ได้กลับมาเห็นพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมมาท่านครั้งแรกวันนี้
ก็มันเป็น ภาวะซ้ำซาก
อืม
น้ำท่วมน้ำแล้งของบ้านเราเนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้แก้ปัญหาน้ำทั้งระบบ
อืม
ซึ่งถ้าจำได้ตอนสมัยผมเป็นไทยรักไทยตอนนั้นเนี่ย เราก็คิดจะแก้ปัญหาน้ำทั้งระบบ โดยการที่แม้กระทั่งว่า ให้เขามาทำ โดยที่ยังไม่จ่ายเงินเลย
อืม
แล้วเราเอาสินค้าเกษตรที่ได้รับจากการ พัฒนาระบบน้ำเนี่ย ไปชำระหนี้เขาก็เอา วันนี้คงถ้าเริ่มใหม่วันนี้ก็คงต้อง ใช้วิธีการ ต้องตั้งงบประมาณแต่ว่า คงเยอะอยู่เพราะว่าทั้งระบบนี่คือมันทุกลุ่มแม่น้ำต้องได้รับการดูแลหมดนะครับ
อืม ค่ะ ภาคเหนือในตอนนี้อย่างแม่น้ำอิงก็สูงแล้วปัญหาเรื่องน้ำโขงอะค่ะท่านคะ
ครับน้ำโขงน้ำไหลมามากผิดปกติคงต้องคุยกันระหว่างประเทศ
อืม
อาจจะมีการปล่อยน้ำมากไปหน่อย นะครับโดยเฉพาะจากจีนช่วงนี้อาจจะน้ำเข้ามาเยอะเพราะจีนก็น้ำท่วม
อืม
ต้องดูเรื่องการปล่อยน้ำว่าทำไงถึงจะปล่อยน้ำในจังหวะที่มันสามารถลงทะเลโดยไม่ล้นตลิ่ง
อืม
ครับไม่
ค่ะ
ตอนนี้กระทรวงต่างประเทศเล่าให้ฟังแล้วว่าเขากำลังอยู่ระหว่างพูดคุยกัน
อืมค่ะรวมถึงตอนล่างด้วยที่ในลาวอะค่ะท่านคะอย่างจะมีเขื่อนมาเพิ่มแล้วก็พี่น้องอีสานตอนนี้ก็จ่อที่จะท่วมด้วย
ครับ ใช่ คือวันนี้เราต้อง หนึ่งต้องคุยกันกับประเทศเพื่อนบ้านในการบริหารการจัดการน้ำอันที่สองเนี่ย เราจะต้องมาจัดการของเราด้วย
อืม
คือแม่น้ำบางแม่น้ำเนี่ย ต้องอาศัยที่ลุ่มทำเป็นที่เก็บน้ำ น้ำมันเหมือนรถยนต์อะ
อืม
ถ้ามันมาเร็วไม่มีเบรก มันก็อันตรายเพราะฉะนั้นต้องมีเบรกเบรกก็คือเขื่อนบ้าง แล้วก็อ่างเก็บน้ำบ้างนี่คือเบรกน้ำซึ่งเราไม่มีเบรกในหลายแม่น้ำไม่มีเบรกเลย ถึงเวลามาเยอะๆก็ล้นเพราะฉะนั้นต้องสร้างเบรกก็คือสร้างอ่างเก็บน้ำระหว่างทางหรือแก้มลิงนะเยอะๆหน่อย
ค่ะที่เชียงรายเห็นสสเขาทะเลาะกันอยู่เรื่องฝายค่ะท่านได้ยินข่าวไหมคะ <laughs> ที่เขาทะเลาะกันเรื่องงบฝายอะไร
อ๋อ ก็คือบางทีอย่างนี้สสเนี่ยมักจะดูในพื้นที่ตัวเอง แต่ว่ารัฐบาลต้องมองภาพรวมภาพใหญ่ แล้วก็ถึงจะกระจาย งานลงไปสู่ภาพเล็กๆถ้าภาพเล็กๆเนี่ยใช้เงินเท่าไหร่ก็ไม่พอแล้วมันแก้ปัญหาไม่ได้ ต้องมองภาพใหญ่ว่า ตั้งแต่แหล่งต้นน้ำ แล้วก็เส้นทางน้ำแม่น้ำทั้งหลาย แล้วก็การจะเชื่อมโยงแม่น้ำเข้าหากันในบางสายแล้วก็การระบายน้ำเข้าเขื่อน เส้นทางการระบายน้ำ ก็ต้องมาจัดหมดและรวมทั้งกรุงเทพด้วย อย่างวันนี้ก็ นายกยิ่งเล่าให้ฟังว่าได้ให้กระทรวงให้ อะไรกรมชลประทานบริหารจัดการน้ำโดยการพร่องน้ำในเขื่อนภาคกลางรอไว้
อืม
เพราะว่าถ้าพร่องน้ำรอไว้เนี่ยเวลาน้ำมาจากทางเหนือเนี่ย ก็เขื่อนทุกเขื่อนยังรับน้ำได้อีกเยอะก็จะไม่มีปัญหากับกรุงเทพเหมือนปี 54ปี54ตอนนั้นนายกปูเข้ามาเนี่ย
อืมค่ะ
ไม่ทันนะแล้วก็ไม่มีการพร่องน้ำเลยน้ำเต็มเขื่อน
อืม
พอถึงเวลาฝนตกหนักๆหรือน้ำมาจากเหนือด้วยระบายก็ไม่ระบายไม่ได้ก็เลยท่วมใหญ่
ค่ะ
แต่คราวนี้ คนกรุงเทพไม่น่ากังวล เพราะว่า เห็นว่าพร่องน้ำลงไป เขื่อนเจ้าพระยาเขื่อนป่าสักเห็นว่าเหลือ20 กว่าเปอร์เซ็นต์เองเพราะนั้นยังรับน้ำได้เยอะ
อืมค่ะนายกอุ๊งอิ๊งยังทำงานเต็มที่ไม่ได้ครม.ใหม่ยังไม่มาท่านคุณพ่อเลยมาให้กำลังใจหรือลงพื้นที่แทน
แต่ว่า ผมมาให้กำลังใจประชาชนเพราะว่าผมถือว่าผมเป็นหนี้บุญคุณเขา17 ปีเขาไม่เคยลืมเรา เวลาเขามีทุกข์เราก็ควรจะมาเยี่ยมมาให้กำลังใจ นี่เป็น
ค่ะ
ธรรมชาติของคนไทยที่เราต้องรู้จักบุญคุณคน
อืม อืม
ก็บอกว่า ทราบปัญหาหมดแล้วไปดูที่แพร่ ไม่ว่าจะเล่าเรื่องค่าไฟ
อืม
ซึ่งน้ำท่วมเนี่ย มิเตอร์ไฟขึ้นหนักกว่าเดิมอีกนั้นเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาเดือดร้อนเรื่องไฟ ก็จะต้องมีการ ดูกันเรื่องการดูแลเรื่องค่าไฟซึ่งเคยดูมาแล้วตั้งแต่สมัยไทยรักไทยนะครับแล้วก็เรื่องของความเสียหายอันเกิดจากน้ำท่วม และความเดือดร้อนในการประกอบอาชีพในช่วงนี้ ก็คงเป็นเรื่องที่ เป็นงานหนักที่รออยู่ <laughs> ครับครับ
ค่ะ
ท่านครับขออนุญาตสอบถาม
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เรื่องปรับครม.นิดนึงนะครม.ชุดใหม่เห็นว่ามีหนังสือทวงถามมาจากพลังประชารัฐนั่นหมายความว่าจะไม่มีวงสุวรรณใช่ไหม
ไม่ทราบเลยครับอันนี้เป็นเรื่องของพรรคเขามีกรรมการบริหารเมื่อกี้รองโฆษกพรรคมาด้วยนะน่าจะลองถามดูนะลองถามลองสัมภาษณ์รองโฆษกดูเลยเพราะผมไม่ค่อยรู้เรื่อง เชิญรองโฆษก สัมภาษณ์รองโฆษก เขารู้เรื่องเดียวผมเยอะ
เรื่องอะไรใช่ไหมคะ
ครับ นายกครับ ไปเอาที่ไหนมานะครับ นะ ยังบอก
ประวัติการนะ100 กว่าปีแล้ว
โอ้โห
คนนี่อยู่ทางหน้าหนัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คนในดวงใจเจ้ารอมา17 ปีแล้ว
อ่า ใจ
กดไลค์หน่อยค่ะ
เออ
น้ำท่วมก็กดไลค์หน่อย
โอ้โห
ไลค์ก็แชร์หน่อยได้นายกคนใหม่มาแล้ว
อ่า เออ
เนี่ยคนที่คิดถึง
เอาละแค่นี้รอไม่ทันแล้วพอ ครับ
มาร่วมช่องสามค่ะพี่
สวัสดีครับท่านผมสุนทรคลังแสงผู้การวิทยาการเกษตรเชียงรายครับท่าน
เป็นอะไรกับสุทิน
เป็นหลานท่านสุทินครับ
เหรออ๋อคลังแสงกัน
ครับ ครับ อันนี้เรามาทดลองครับ อันนี้เป็นเรามาช่วยใช่ครับเครื่องมือการเกษตรใช่ครับเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็
โอ้ ไปซ่อมแซม ครับ
เครื่องทุกอย่างที่เสียหายที่เรา
ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ซ่อมเก่งมากเลยโอ้
ได้
คือปกติแล้วเนี่ย ที่ดูไบเนี่ยน้ำมันท่วม
เหรอ
ปรากฏว่า รถไฟฟ้าเขาจำหน่ายหมดเลย เหลือศูนย์เลย เพราะว่าเขาไม่คิดซ่อมเลย
อืม
เพราะนี่เห็นพวกเราซ่อมเก่งอยู่
ครับท่านก็ถือว่าเป็นการลด ค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องเราอะครับท่าน
อืม ใช่ โอ้นี่เก่งมาก คือจริงๆแล้วพวก โรงเรียนพวกอาชีวะพวกเราเนี่ยมันมีฝีมือ แต่เพียงแต่ว่าเครื่องมือไม่พอ ไม่มีโอกาส ไม่งั้นเนี่ยสามารถจริงๆแล้วเนี่ยเอามารวมหัวกันจริงๆสร้างรถขายยังทำได้
ครับ
ทำโดรนทำอะไรเล่น
เรา
นะ
มีทุกช่างครับท่านกระบวนการร่วมกันเนี่ยผมว่ามันจะเป็นอะไรที่เราสามารถจะ
นั่นสิ อืม ใช่
ถอดแบบ
ช่างเราเยอะ
ครับ
แต่พอไปถึงฝ่ายบริหารบอกช่างเถอะ
ครับก็
มันไม่ช่างจริงมันช่างเถอะเลยเขามันก็เลย็ไม่ไป
ครับ ก ครับ
ดีโอ้ ดีครับอันนี้ผมว่า
เรามีทั้ง8วิทยาลัยในจังหวัดเชียงรายครับ มีเทคนิคมีการอาชีพอาชีวะเกษตรเวียงเชียงรุ้งเวียงป่าเป้าครับแล้วก็การเกษตรเชียงรายครับ ก็มาร่วมกันช่วยกันตรงนี้ครับท่าน
แล้วอีกหน่อยต้องให้เป็น ต้องใช้ AI เป็น AI literacy ให้เพราะว่าเด็กพวกนี้นะถ้า AI เป็นเนี่ยนะ
ครับ
ประเทศเจริญเลยเท่ากับเรายืมหัวคนอื่นมาใช้ AI นี่คือยืมข้อมูลยืมหัว แล้วให้มาทำงานแทนเรา
เหมือนที่ท่านสัมภาษณ์วันนั้นนะครับท่าน
อืม อ่า
ปาฐกถาผมดูอยู่ครับท่านที่ของเนชั่น
นะอยากให้เด็กๆเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามารวมพลังกันให้เด็กๆเนี่ยคิดอะไรที่มัน
ครับ
เดี๋ยวผมจะหาเรื่องท้าทายให้
ครับ
นะ
ครับท่าน
โอเค
ครับโอเคครับท่านขอบพระคุณมากครับท่านครับ
ครับ
ตรงนี้เลยได้ไหม ค่ะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นการลงพื้นที่นะคะของ นายทักษิณ ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีค่ะก็มาเยี่ยมผู้ประสบภัยที่ตำบล ตับเต่านะคะที่วัดตับเต่านะคะ ที่วัดตับเต่าอำเภอ เทิงจังหวัดเชียงรายซึ่งน้ำท่วมหนักนะคะแล้วก็เมื่อสักครู่ก็ได้ พูดนะคะให้กำลังใจบอกว่า มานะคะเพื่อตอบแทนบุญคุณพี่น้องเชียงรายหายไป17 ปีไม่เคยลืมกันนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะมาครั้งนี้นะคะนายกอิงเองก็ฝากกำลังใจมาให้ด้วยในฐานะทั้งเป็นพ่อทั้งเป็นประชาชนนะคะแล้วก็ในฐานะที่พี่น้องเชียงรายไม่เคยลืมนะคะ สนับสนุนสสนะคะพรรคเพื่อไทยนะคะให้คะแนนเสียงสสพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอดก็มาตอบแทนบุญทุนด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะไปจุดที่3นะคะพักสักครู่สวัสดีค่ะ